สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านร้านสะพานบุญรามอินทรา วันนี้มาทำคลิปแนะนำสินค้าเกี่ยวกับโพเงินโพทองค่ะสำหรับตั้งศาลพระภูมิหรือว่าหิ้งพระโต๊ะหมู่ก็ได้นะคะ มาดูรายละเอียดสินค้ากันเลยนะคะ เบอร์เล็กๆก็จะตั้งศาลตายายหรือว่าหิ้งพระเล็กๆนะคะ ถ้าเบอร์กลางๆก็ตั้งศาลพระภูมิหรือว่าหิ้งขนาดกลางค่ะ ส่วนเบอร์ใหญ่ก็ตั้งศาลพระพรหมหรือว่าโต๊ะหมู่ค่ะ
ขนาดความสูงสินค้าโดยประมาณตามนี้ค่ะ โพเบอร์สามประมาณแปดนิ้ว เบอร์สี่ประมาณสิบนิ้ว เบอร์ห้าประมาณสิบสองนิ้ว เบอร์หกประมาณสิบสี่นิ้ว เบอร์เจ็ดประมาณสิบหกนิ้ว และเบอร์เก้าประมาณยี่สิบนิ้วค่ะ
เพิ่มเติมเป็นเบอร์เก้าพิเศษนะคะ รุ่นใบกุ้งกิ้งค่ะ ความสูง สามสิบ นิ้วค่ะ มันจะเป็นโลหะนะคะ
อันนี้เป็นโลหะนะคะ อันนี้เป็นพลาสติกนะคะ
ท่านใดสนใจสินค้าก็สามารถทักสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าดูราคาสินค้าที่หน้าเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม สะกดตามนี้นะคะ ขอขอบคุณรีวิวสวยๆจากลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ เครื่องตั้งศาลพระภูมิศาลตายายบริวารช้างม้าชายหญิงฉัตรโพ สนใจสินค้าไหนก็ยินดีให้บริการนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญรามอินทราค่ะ พบกันใหม่ อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ